วันนี้เรามาเรียนรู้สาเหตุและวิธีการจัดการอาการหูแว่วกันค่ะ คุณสมชายเป็นอะไรไหมคะ
ช่วยด้วยครับ ผมได้ยินเสียงมันอีกแล้ว เสียงไอ้ยอดมันบอกให้ผมบีบคอ ถ้าผมไม่ทำตามคำสั่งมัน มันจะมาบีบคอผม คุณพยาบาล ช่วยผมด้วยครับ
คุณสมชายใจเย็นๆก่อนนะคะ อาการที่คุณสมชายกำลังเป็นอยู่ เขาเรียกว่าอาการหูแว่วค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามันเกิดจากอะไร เราจะจัดการเสียงนี้ยังไง ไปฟังกันค่ะ
อาการหูแว่ว หรืออาการประสาทหลอนทางหู เป็นอาการที่ผู้ป่วยได้ยินเสียงคนมาพูดคุยด้วย โดยไม่มีผู้พูดอยู่จริง เป็นเสียงที่ผู้ป่วยได้ยินเพียงคนเดียวเท่านั้น เสียงนั้นอาจดังอยู่ในหู หรือก้องอยู่ในหูก็ได้ โดยผู้ป่วยจะได้ยินเสียงเป็นคำพูด คำชม คำตำหนินินทา คำวิพากษ์วิจารณ์ หรือได้ยินเสียงที่เป็นประโยค เป็นเรื่องราวก็ได้ ลักษณะของเสียงเป็นได้ทั้งเสียงของผู้หญิง เสียงของผู้ชาย เป็นเสียงคนที่ผู้ป่วยรู้จักที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือคนที่เสียชีวิตไปแล้ว หรือเสียงคนที่ผู้ป่วยไม่รู้จักเลย โดยขณะที่ได้ยิน ผู้ป่วยจะรู้จักตัวดีตลอด การได้ยินเสียงนั้นเกิดได้ทั้งกลางวันและกลางคืน จะเบาลงเมื่อสนใจทำอย่างอื่น แต่จะชัดขึ้นเมื่อผู้ป่วยสนใจฟัง
แล้วสาเหตุของอาการหูแว่วเกิดจากอะไรเหรอครับ คุณพยาบาล
เดี๋ยวจะเล่าสาเหตุให้คุณสมชายฟังนะคะ
ในปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการหูแว่วเป็นที่แน่ชัด แต่สันนิษฐานว่ามีอยู่ 3 สาเหตุคือ 1. สาเหตุทางด้านร่างกาย คือการที่สมองมีความผิดปกติในการทำงาน โดยมีการหลั่งสารเคมีบางชนิดมากเกินไป ส่งผลให้เกิดความเครียด และมีอาการหูแว่ว 2. สาเหตุเกิดจากสิ่งกระตุ้นภายนอก ได้แก่เสียงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เช่น เสียงพูดคุยกันของหลายๆ คน เสียงการจราจร เสียงโทรทัศน์ เสียงวิทยุ เสียงเหล่านี้จะช่วยเสริมทำให้อาการหูแว่วมากขึ้น รวมถึงการใช้สารเสพติด เช่นสุรา ยาบ้า กัญชา และสารระเหย 3. สาเหตุที่เกิดขึ้นจากภายในตนเอง ได้แก่ ความวิตกกังวล มีภาวะซึมเศร้า มีความรู้สึกโกรธ มีความเครียด ตกงาน ครอบครัวแตกแยก อาการหูแว่วในโรคจิตเภทมักเป็นเรื้อรัง
แล้วแบบนี้เสียงที่ผมได้ยินจะหายไหมครับคุณพยาบาล พอมีวิธีรักษาไหมครับ
มีค่ะคุณสมชาย โดยหลักๆ เราต้องรักษาสองด้านควบคู่กันไปนะคะ ด้านแรกเป็นการรักษาทางด้านร่างกาย ประกอบด้วยการรักษาด้วยยาและการรักษาด้วยไฟฟ้าค่ะ ด้านที่ 2 คือการรักษาทางด้านจิตสังคม จะทำเมื่อผู้ป่วยสงบแล้ว เช่น กลุ่มบำบัด กลุ่มนันทนาการบำบัด กิจกรรมบำบัด ให้แนวทางในการแก้ไขปัญหา เป็นการส่งเสริมให้กำลังใจค่ะ
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับคุณพยาบาล ผมจะกินยาสม่ำเสมอ รักษาให้หายครับ
ใช่แล้วค่ะคุณสมชาย แล้วเวลาที่คุณสมชายมีอาการหูแว่ว คุณสมชายจัดการกับเสียงนั้นยังไงบ้างคะ
ผมก็ฟังเสียงนั้น บางครั้งมันทำให้ผมไม่มีสมาธิ มันทำให้ผมหงุดหงิด บางครั้งผมก็คุยกับเสียงที่ผมได้ยิน
อย่างนั้นเดี๋ยวจะเล่าวิธีการจัดการอาการหูแว่วให้คุณสมชายฟังนะคะ
วิธีการจัดการหูแว่วมีหลายวิธีดังนี้นะคะ วิธีที่ 1 การพูดคุยกับคนอื่น คนในครอบครัว เพื่อน หรือคนที่พร้อมรับฟัง เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ วิธีที่ 2 การดูและฟังเสียงโทรทัศน์ เพราะการดูโทรทัศน์ต้องใช้ประสาทสัมผัสทางตา และประสาททางหูในการฟังทำให้ความสนใจในเสียงหูแว่วลดลงหรือหมดไป วิธีที่ 3 การพูดคำว่า หยุด ควบคู่กับการใช้อุปกรณ์ในการอุดหู วิธีนี้สามารถลดความถี่และความดังของอาการหูแว่วได้ และเพิ่มความสามารถในการควบคุมตนเอง วิธีที่ 4 การพูดคำว่า หยุด และไล่เสียงนั้นออกไป เพิกเฉยต่อเสียงนั้น หรือไม่ทำตามสิ่งที่เสียงสั่ง วิธีนี้ผู้ป่วยร้อยละ 70 มีอาการหูแว่วบรรเทาลง วิธีที่ 5 การฟังเพลง พบว่าสามารถลดความดังและความถี่ของอาการหูแว่วได้ วิธีที่ 6 การผ่อนคลาย หายใจเข้าออกช้าๆ การนอนหลับจะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจได้ค่ะ วิธีที่ 7 การรับประทานยารักษาโรคจิตเภท และการไม่ใช้สารเสพติดและแอลกอฮอล์ ยารักษาโรคจิตจะช่วยควบคุมอาการหูแว่ว โดยยาจะไปลดสารโดปามีนในสมอง ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดอาการหูแว่ว วิธีที่ 8 การทำตัวไม่ให้ว่าง และทำในสิ่งที่ตนเองชอบ เช่น ออกกำลังกาย ทำงานบ้าน เป็นยังไงบ้างคะ นำไปใช้เมื่อมีอาการหูแว่วได้นะคะ คุณสมชาย
ผมต้องขอขอบคุณคุณพยาบาลมากๆนะครับ ที่ให้ความรู้ผม ต่อไปเสียงไอ้ยอดที่มาสั่งผมให้บีบคอจะได้หายไปเสียที ผมจะนำวิธีจัดการหูแว่วที่คุณพยาบาลบอกนำไปใช้ ชีวิตผมจะได้มีความสุขสักที เย้